สวัสดีค่ะ เช้านี้มาซดข้าวต้มร้อนๆด้วยกันเด้อจ้า ข้าวต้มไก่สับนะคะ ใส่ไข่ลงไปด้วยสองลูกค่ะ มาค่ะ มาซดแก้หนาวน้ำกันค่ะแซ่บๆน้ำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะมาค่ะ มีหมูทอดด้วยค่ะ แซ่บๆค่ะ มามามาสวัสดีค่ะ พบกับช่องเทยไทยในฮอลแลนด์อีกแล้วเด้อจ้า สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขูสุคนเด้อค่ะ สวัสดีตอนเช้าๆนะคะ ตอนนี้ก็ราวๆเก้าโมงเช้าของประเทศฮอลแลนด์หรือเนเธอร์แลนด์เด้อจ้า มีหยังกินมาสู้กินครับมื้อนี้ค่ะ ข้าวต้มค่ะ ข้าวต้มร้อนๆ ข้าวต้มไก่สับเด้อจ้า โตโต้ใส่ไข่ลงไปน้ำเด้อค่ะ ใส่ไข่ลงไปน้ำสองหน่วยก็ฮ้อนๆเลยค่ะ ไอทวนๆนะครับพี่น้องค่ะ มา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 สดน้ำกันค่ะ มีหมูทอดน้ำค่ะ หมูทอดเหลือแต่หมู่บ้าน มากินน้ำกันกับข้าวต้มนะครับพี่น้องค่ะ มาสดฮ้อนๆน้ำโตโต้เด้อค่ะมา สมกับอากาศข้างนอกหนาวๆอยากสดแบบว่าเป่านะครับพี่น้อง แต่ก็ย่านลวกปากนะคะ ไข่ค่ะไข่ค่ะ <laughs> สิสดคำใหญ่ๆจักบาทเนี่ย มาแซ่บน้ำกันเด้อค่ะมา ได้ยินว่าทางบ้านเฮาก็เริ่มหนาวแล้วนะคะ อากาศกำลังเย็นลงเรื่อยๆค่ะ ทางเมืองนอกก็บ่ต้องบรรยายหรอกค่ะ อากาศตอนนี้ก็ส่วนมากก็เลขตัวเดียวอยู่ค่ะ ช่วงบ่ายก็เต็มที่ก็สิบเอ็ด สิบสอง องศานะคะ ตอนนี้ค่ะ ทีแรกวันนี้โตโต้ว่าจะออกไปนั่งนั่งตรงระเบียงนะคะ เห็นหมอกลงหมอกคลุมเมืองค่ะพี่น้องค่ะ หมอกคลุมเมืองแล้วก็สวยงามมาก โตโต้ว่าจะไปนั่งตรงระเบียงแล้วก็จะถ่ายแล้วก็นั่งกินไปด้วย แต่ลองไปชิมลางดูแล้วค่ะ อากาศ สี่ห้า องศาฉันกลัวฉันตายก่อนจะกินข้าวต้มอิ่มนะคะพี่น้องค่ะ ว่าเห็นวิวก็ว่าเป็นอย่างหรอกนะคะพี่น้องเนาะ ดูกันคลิปต่อไปด้วยจ้าโตโต้ถ่ายทำคลิปไว้อยู่พวกไอ้หมอกคลุมเมืองอะไรต่างๆ แล้วค่อยดูตามคลิปแล้วกันนะจ๊ะ เฮาจะสับเหตุขาเข็ดแน่เลยเถอะค่ะพี่น้องคะ ออกไปนั่งมาเจ็บไข้ได้ป่วยมาเป็นหยังมากถือว่าการตายเป็นการพักผ่อนมันก็ไม่ใช่นะคะ มันพักผ่อนระยะสั้นมันก็ดีสิคะ การตายเป็นการพักผ่อนระยะยาวเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยจะสะทุ่มสุดโตคักเลยเนาะค่ะเดี๋ยวมันสิบ่ได้เป็นไอ้ยูทูบเบอร์น้ำเพิ่นนะคะมันเพิ่งเริ่มนะครับพี่น้องค่ะ ไล่จากอาหารเบาๆไปก่อนเด้อค่ะวันนี้ค่ะ เดี๋ยวแต่วันนะคะสลับปรับเปลี่ยนไปค่ะกินข้าวต้มบ้างกินอาหารหนักๆบ้างค่ะ โล่งคอดีเชียวค่ะ ซดร้อนๆก็ ขนาดคนติดตามยังบ่คันหลายคักปานใดก็ เริ่มเป็นยุ่งๆบ้างเลยเด้อครับพี่น้องก็ได้บางทีโตโตว่าโอ้ตายแล้วฉันทำอะไรอยู่เนี่ย พอหลงเข้ามาในโลกออนไลน์โลกโซเชียลโลกครอบครัวแห่ง YouTube เราก็ เหมือนติดเหมือนกันนะคะ เผื่อวันข้างหน้าฉันทำงานเต็มที่ฉันจะทำยังไงล่ะเนี่ย ถึงจะได้ตอบคอมเมนต์ทุกคนได้แล้วก็ สมมติว่ามีคู่ สมมติว่า มีผู้ติดตามได้หลายคือช่องอื่นนะครับพี่น้องเป็นหมื่นเป็นแสนตายเขาสิตอบคอมเมนต์แบบใดล่ะคะฉันคิดคิดในใจดอกหว่า ว่าไปกับฝันไปนะครับพี่น้องคะเราอยู่ได้เพราะความฝันเนาะ ฉันจะแบ่งสรรปันเวลายังไงหรือทั้งทำคลิปทั้งทำงาน ทั้งทำงานบ้านทั้งทำอะไร ทั้งต้องมีเวลาให้ผัวอีกค่ะ วันๆจะไม่คุยกับสามีเลยก็ไม่ได้นะคะเขากลับมาจากทำงานต้องทำอาหารตั้งโต๊ะตั้งอะไรโอ้ยหลายแนวเด้อครับพี่น้องคะ เราต้องแบ่งสรรปันเวลาละเนาะ ทำเท่าที่ทำได้ทำเท่าที่ทำไหวตอนนี้ บอกตัวเองตลอดเด้อครับพี่น้อง ทำคลิป YouTube เราก็ทำด้วยความสนุกสนานเฮฮาไปก่อนค่ะ อย่าไปเน้นคักเน้นแน่ค่ะ บางคนว่าทำไปทำไปอย่าเพิ่งไปมองแต่ยอดคนติดตามเราทำด้วยความสนุกเฮฮาไปก่อนก็สิเฮ็ดประมาณนั้นแหละครับพี่น้อง บางวันไปถ่ายนู่นถ่ายนี่มาโอ้ยกว่าจะมานั่งตัดต่อนั่งนู่นนั่งนี่โอ้ยตายตายตาย แต่ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือเราเป็นสาว international ขึ้นนะคะทำอะไรก็มีคนติดตามค่ะ จากที่ทำอาหารหน้าตาไม่สวยก็พยายามทำให้สวยจากไม่เคยกินผักเยอะเราก็พยายามกินผักเยอะค่ะหาผักมาผสมผสานมาเรียงหน้าตาให้ดูดีมีสกุลหน่อยนึงนะคะ ก่อนจะกินเดี๋ยวก็แต่งจานแต่งผ้าเข่าแต่งโอ้ย เลิศหรูอลังการค่ะพี่น้องค่ะแต่มันก็ฝึกให้เราเป็นกุลสตรีขึ้นค่ะ หน้าตาอาหารก็ดูดีเหมือนหนังหน้าตัวเองขึ้นมาหน่อยนึงจังสี่นะครับพี่น้องค่ะ กว่าจะได้กินได้อยากค่ะแต่กี่ตักเสียหยังก็กินได้ค่ะ บ้านนี้ต้องตักใส่จานแก้วโหลแก้วถ้วยแก้วนะคะคนก็สิได้เห็นอาหารน้ำนะคะอันนี้จมเด้อค่ะว่ากับว่ากับเจ้าของเด้อค่ะพี่น้อง จัดฉากจัดโต๊ะแสงสีเสียงก่อนแสดง ความบันเทิงให้พี่น้องได้ดูก่อนทั้งสี่นะครับพี่น้องแต่มันก็เป็นอะไรสิ่งที่สนุกนะคะ ก็ว่าไปซื่อๆหรอกว่าก็สนุกในการทำดีกว่าเนาะค่ะเนาะไผถนัดแนวใดก็เฮ็ดไปจังซั่นค่ะ แต่ถ้าไม่ทำแต่ละวันเราก็เหมือนเราต้องส่งการบ้านครูหรือเปล่ามีคนจะรอดูเราไหมสั่นนั่นสี่ก็คิดได้ค่ะ คิดน้ำพี่น้องค่ะ คิดว่าโอ้เพื่อนติดตามเราแล้วสองสามร้อยคนเขาก็ต้องอยากดูเราก็ต้องส่งการบ้านครูด้วยทำนู่นทำนี่ มีคนรอเราอยู่เราอยู่หรือเปล่านะเราก็อยากเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับเป็นแรงจูงใจของเราอะเนาะ โตโต้ก็จะทำผสมผสานไปเรื่อยๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะจะไม่เอาจุดใดจุดหนึ่งจะไม่เอาจากกินกินกินอย่างเดียวโตโต้ก็อาจจะไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่โตโต้ก็ชอบเลาะชอบเที่ยวด้วยก็ผสมไปบางวันพาเลาะบางวันพากิน ช่วง ติ๊กต็อก ก็ผสมไปเบรกไปช่วงอาทิตย์ละครั้ง บางวันพาเฮฮาหัวเราะผ่อนคลายคลายเครียดคลายเหงาช่วงโคโรนากันหน่อยนึงเนาะค่ะพี่น้อง อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อติดตามกันไปเรื่อยๆเด้อจ้าทุกคนค่ะ เราก็เลยได้เห็นเพื่อนหลากหลายมุมมองได้เห็นทางเมืองไทยเราด้วยทาง ประเทศเพื่อนบ้านด้วยต่างประเทศด้วยรอบโลกเราก็ได้เห็นการเป็นการอยู่ เราก็มองโลกในแง่ ดีมองโลกกระทัดหรือว่าในโลกกว้างนะคะแล้วเขาก็เรียนรู้ไปเรื่อยๆเราก็ได้ความรู้ไปด้วยจากมุมนู้นมุมนี้ประเทศนู้นประเทศนี้มันก็แตกต่างกันไปเนาะค่ะ แชร์ประสบการณ์ดีๆสู่กันฟังเนาะค่ะ ชีวิตมันก็มีหลากหลายเรื่องราวหลากหลายประสบการณ์ของแต่ละคนแต่ละประเทศก็แตกต่างกันออกไปค่ะ ยุโรปก็ไม่ใช่ว่าจะเหมือนกันวัฒนธรรมสถานที่อะไรต่างๆก็แตกต่างกันออกไปกฎหมงกฎหมายของแต่ละประเทศก็แตกต่างกันออกไป วันหลังโตโต้จะพูดเรื่องภาษีบ้างอยู่เด้อค่ะมันค่าอยู่ในใจโตโต้อยู่บางเทียกับเรื่องภาษีเด้อค่ะ ภาษีฮอลแลนด์ภาษีเนเธอร์แลนด์ภาษีประเทศเนเธอร์แลนด์นี่ มหาโหดมากค่ะตามไล่ตามจิกทุกบาททุกสลึงจากเราจริงๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ มีหน้าละประเทศเขาถึงพัฒนาถึงได้เจริญถนนหนทางสวัสดิการอะไรต่างๆของประชาชนเขาถึงดีเขาเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยไล่เอาจริงๆทุกบาททุกสลึงค่ะเรื่องภาษีของประเทศฮอลแลนด์หรือประเทศเนเธอร์แลนด์ทางเมืองนอกเขาจะเป็นแบบนี้จริงๆค่ะพี่น้องถนนหนทางเขาสะดวกสบายรถลาทุกสิ่งทุกอย่างเขาดี เพราะเขาเก็บเต็มเม็ดเต็มหน่วยแล้วมาพัฒนาเต็มที่ค่ะพี่น้องค่ะ ท่านว่ามันกับมันมันก็ขึ้นทวนทวนนะครับพี่น้องค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้าอย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อโตโตกินข้าวต่อก่อนค่ะจะได้มีแรงสู้กับงานกับความหนาวต่อไปเด้อครับพี่น้อง สำหรับเพื่อนเก่าก็ขอบคุณมากๆเด้อจ้ากำลังใจดีๆคอมเมนต์ต่างๆคอมเมนต์มาได้เลยค่ะจะติจะชมอะไรไม่ว่ากันค่ะเราเป็นคนของสาธารณะแล้วเราพร้อมที่จะน้อมรับทุกคำติชมนะคะ สำหรับเพื่อนใหม่ก็รอแป๊บหนึ่งก่อนตามกฎตามเกณฑ์ของพี่ยูเขานิดนึงเด้อค่ะอย่าสะเล่งสะรีบรู้อยู่ค่ะหันเข้ามากค่ะอย่าสมาฝากท่านที่ท่านใดค่ะต้องเว้าแนวอื่นไปก่อนเว้ามวลๆไปก่อนเขียนนู่นนี่นี่นั่นตามคลิปเขาก่อนเด้อค่ะฝากไว้นิดนึงนะจ๊ะขอบคุณและสวัสดีค่ะ